ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ขอหารือเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อน และพัฒนาเมืองชัยภูมิดังนี้คือ หนึ่ง ขอให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สนับสนุนงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบนทางหลวงท้องถิ่น จากบ้านคอนสวรรค์ถึงบ้านจอก ระยะทาง สี่ กิโลเมตรเพื่อเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือพระใหญ่ใบเสมาทวารวดีดินแดนแห่งนครกาหลง และ ขอให้จัดสรรงบประมาณให้องค์การบริหารส่วนตำบลโคกมะงอยอำเภอคอนสวรรค์ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบนทางหลวงท้องถิ่น จากบ้านโคกมะงอย ถึงบ้านหนองแดงน้อยตำบลโคกมะงอยอำเภอคอนสวรรค์ระยะทาง สี่ กิโลเมตร สอง ขอให้กรมทางหลวงติดตั้งไฟฟ้า บนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สองศูนย์หนึ่ง จากเขตเทศบาลตำบลแก้งคร้อผ่านหน้าวิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อถึงช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์ระยะทาง ห้า กิโลเมตรเพราะเป็นพื้นที่ใกล้ชุมชน เป็นชุมทางมีการจราจรคับคั่งผ่านหน้าสถานศึกษาขนาดใหญ่ถึงสองแห่ง สาม ขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ศึกษาวิจัย หาสาเหตุและแก้ปัญหา ที่ในระยะเวลา สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมา นกเป็ดน้ำที่เคยอยู่ประจำหลายหมื่นตัว ได้หายออกไปจากหนองแวงอำเภอคอนสวรรค์ซึ่งในอดีตเคยมีนกเป็ดน้ำจำนวนมากนี้ ทำให้หนองแวงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอคอนสวรรค์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ตั้งหน่วยห้ามล่าสัตว์ป่าหนองแวงขึ้นและอำเภอคอนสวรรค์ก็ได้จัดงานประจำปีประเพณีรับขวัญนกเป็ดน้ำตลอดมาทุกปีขอบคุณครับ